เครดิตมาซะอลังการเลยนะทุยมันจะบ้าเลยยังไม่ทันได้ดูเลยงั้นเราไปติดตามชมนรกหล่อภาค3ต่อเถอะ ลูกอม เยี่ยม
Piece of candy.
ลูกอม
Ooh, piece of candy.
ลูกอม แล้วก็ ลูกอม
Piece of candy.
เอ๊ะไอ้นั่นยาดมนี่ เศษไปหนึ่งนี่คือกีฬาผาดโผนที่คนธรรมดาไม่สามารถเล่นได้ เย็นไหมเสือผมจะปั่นจักรยานลงไปจอดข้างล่างให้ดู เป็นไงเทเมอร์ มานี่มานี่เหมียวเหมียวอันนี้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  เอามา สไตล์เย่ นี่เจ้านายพวกแกอย่างนั้นเหรอขอเยี่ยวหน่อยแล้วกัน พวกแกคงไม่เคยเยี่ยวสินะกูยังไม่เคยเยี่ยวรถเจ้านายกูเลยนะ มากันควบคู่แบบพระเอกดูโอ ถ่ายเก็บไว้ดูเล่น ฝากถึงสรยุทธ์ด้วย เฮ้ยเต็มหน้ากูเลย ในตอนนั้นผมกำลังขับรถอยู่ผมไม่รู้ว่ามีดวงวิญญาณอยู่ด้านบนน่ะทำให้รถผมล้มได้วิญญาณพ่อมึงนี่สัตว์มึงขับรถเอง มาจากที่ละไปขี่กูพี่มา คนหรือหมู โอ้โห กูมั่นใจว่ากูต้องกระโดดลงมาข้างล่างให้ได้ดูสิดูนะ จะลังก้าโชว์ ไปแล้ว ถึงก็มีรีเพย์ ลงมาอย่างช้าๆ เจ็บปะสู เอานับ1 2 3ลอยสูงสูงเจ็บอย่างแรง นี่คือกีฬาฟันตองไม้ กูก็ตีได้ เต็มหัวกูเลย ยา โอ้โห ตะปูเต็มปากกูเลย แม่กีฬาไดคิวนี่มันสนุกจริงๆเลยเฮ้ยสวยละขาลื่นโอ้โหจักรยานมึงมีขาด้วยเหรอ โอ้ยลื่นๆโอ้โห แม่ทำไมเย็นน่าดูนะ มาดูความเท่ของผมกัน กระโดดเฮ้ยโอ้โหไข่กู เฮ้ยเปิดประตูเปิดแซ่เปิดมันต้องดึงจากฝั่งนี้นะครับเอ้าเลยขอบใจมามั่วเลยมึงบานิงกา โอ้ยสดเต็มหัวกูเลย โอ้โห สวมเกาะโทโทโท ผมไม่รู้ว่าผมเล่นกีฬาอะไรแต่รู้ที่โอ้โหกูก็อยู่บนพื้นแล้ว ด้วยความเร็ว100 RPM ขับขึ้นใน2เท้าโฮยา โอ้โหเสียบปากกูเต็มๆโอ้มาถึงกูได้ไงเนี่ย กูกับพ่อมึงกูจุก โธ่ สุดยอดพลังดังแป้นแตก กูมาแล้วว้าย ไอ้สัส ไอ้โง่ส่งบอลให้กูดิวะมาเลยเฮ้ยยิง เฮ้ยเบรกไม่อยู่